จุดเริ่มต้นนะครับเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วครับจะมีฝรั่งเข้ามาเล่นนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเราเล่นกันก็หลังจากฝรั่งเล่นใช่ไหมครับก็จะมีพวกรุ่นพี่เล่นก่อน หลังจากนั้นผมค่อยมาเล่นตามเมื่อสักประมาณ 4-5 ปีหลังจากนั้นครับ
ปีก่อนได้มาลองค่ะที่หาดกะตะ ก็รู้สึกว่าชอบมากน้ำใสคลื่นดีค่ะ แล้วก็ น้ำเป็นสีฟ้าค่ะ
ตอนแรกรู้สึกว่าการเล่นเซิร์ฟไกลตัวมาก แต่ว่าพอได้มาเล่นจริง ๆ แล้วที่เนี่ยบรรยากาศทุกอย่างมันทำให้เราแบบอยากเล่นเรื่อยๆ เพื่อให้มันแบบเล่นให้เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นในซีรีส์เกาหลีเขาเล่นเซิร์ฟกันหนูก็เลยแบบอยากลองเล่นบ้างพอเล่นแล้วก็แบบชอบมากเลยค่ะ
ก็เคยเล่นเซิร์ฟที่บาหลีมาก่อนนะคะ แล้วมันก็เป็นความทรงจำที่ดีมาก กลัวมากเลยค่ะ เพราะว่ากลัวแบบจะจับคลื่นไม่ได้ กลัวจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างงี้ แล้วพอจับคลื่นได้จริง ๆ แล้วได้ยืนครั้งแรกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลย
ตอนเริ่มต้นครั้งแรกค่อนข้างยากค่ะ ถึงแม้จะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำก็เถอะแต่ว่า มันต้องใช้ทักษะมากกว่าการว่ายน้ำธรรมดาค่ะ นอกจากนั้นยังจะต้องแบบว่าทั้งลอยตัวอยู่บนบอร์ด balance บนบอร์ด การ pop up การยืนทุกอย่างมันต้องฝึกฝนนะคะ ทุกครั้งที่ยืนขึ้นมาได้มันเหมือนเราชนะค่ะ เราชนะคลื่นลูกนั้นๆ ที่เราตั้งใจ แล้วก็เราสามารถทำให้คลื่นพาเราไปถึงฝั่งได้ มันเหมือนแบบ มันตื่นเต้นนะคะ มันท้าทายชอบมากค่ะ
ที่จริงที่มาเล่นเนี่ยก็คือมีเพื่อนที่มาด้วยหลายคน บางคนก็คือออกกำลังกาย บางคนก็คือไม่เคยเล่นกีฬาเลย แต่ว่าคือทุกคนก็คือสามารถ enjoy ได้เหมือนกันหมดเลยอะค่ะ การเล่นเซิร์ฟมันเหมือนชีวิตเลยนะคะ บางทีคือเราจะโดนแบบคลื่นซัดกลับมาที่ฝั่ง แล้วคลื่นคือแบบบางทีก็ลูกเล็กลูกใหญ่อะไรเงี้ย แล้วมันก็ต้องมีสักลูกแหละที่เราสามารถยืนได้ก็มันก็ต้องมีสักครั้งที่เราแบบว่ายืนกับมันให้ได้อะอยู่กับมันให้ได้
พอยืนบนบอร์ดได้อะหนูรู้สึกแบบ proud แบบอยู่มา2 ชั่วโมงจับได้2คลื่นคือหนูก็รู้สึกว่าเก่งมากแล้วอะและยิ่งลูกไหนที่แบบเราจับเองโดยที่ไม่มีคนบอกนะพี่จะ proud มากเลยค่ะ เพราะว่ามันแบบมันยากอะมันคือธรรมชาติแล้วเราคือ ผู้ติดตามธรรมชาติพยายามเล่นกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันสนุกนะคะ คือมันไม่ได้ยากที่สุดแต่ถ้าเราฝึกฝนเราต้องทำได้ค่ะ ทุกคน <laughs> เราต้องทำได้
รู้สึกเหมือนกับว่าเราทำอะไรแบบสำเร็จสักอย่าง ตอนเราล้มเราก็รู้สึกว่าโหอยากกลับไปขึ้นใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าแบบจะได้มีความรู้สึกได้ยืนขึ้นมาอีกรอบ เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากแต่ว่ามันก็พอยืนได้เนี่ยทุกอย่างมันก็แบบ หายเหนื่อยไปเลย
คิดว่าคนที่ไม่เคยมีทักษะกีฬาเลยหรือว่าคิดว่าอยากมาแต่ว่าไม่ได้มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้มาลองจริงๆเพราะว่าพอลองแล้วเนี่ยเราจะติดใจค่ะตอนนี้คืออยู่มาประมาณแบบ2 อาทิตย์แล้วอะค่ะยังไม่อยากกลับเลย
กีฬาเซิร์ฟอะค่ะมันยากตอนแรกๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้เวลาอยู่กับมันมากมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะคะแล้วก็เราก็จะพัฒนาขึ้นไปได้เรื่อยๆมันอาจจะยากตอนช่วงแรกแต่ว่ามันก็สนุกมากอยากให้ทุกคนได้มาลองค่ะ
แนะนำให้เรียนก่อนครับอันดับแรกก็คือมาเรียน เขาจะสอนทฤษฎีการยืนการพายนะครับแล้วก็การ safety ตัวเองบนหาดก่อน กะตะที่กะตะเราจะขึ้นชื่อว่าเป็นคลื่นที่สวยและก็แรงที่นี่เหมาะกับทุกระดับครับตั้งแต่ beginner จนถึงโปรเลยครับ
กีฬาเซิร์ฟมันเป็นกีฬาค่อนข้างท้าทายอะค่ะมันทำให้เราเนี่ย รู้จักที่จะ พัฒนาตัวเองรู้จักที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะมันก็สามารถเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องทั้งเรื่องการงานเรื่องการเรียนเพราะว่ามันต้องมีทั้งวินัยทั้งการฝึกฝนกว่าจะทำได้ไม่ใช่ง่ายๆ